จุงเบยฮะรุ่นกัดตีนหมี ก็ไม่เฉยนะฮะไม่ต้องสร้าง action ก็ได้ สำหรับกบยางจุงเบยฮะ มีปลาเป็นโดนนะ นี่นะฮะ กัดแล้วนะฮะวัดนะฮะ วัดนะฮะวัดเลยฮะ เป็นไงครับ มาแล้วฮะ โดนนะฮะไม่มีหลุด เรียบร้อย ไม่มีหลุดฮะ ไปดำขึ้นเลยนะฮะ ก็ไม่เฉยครับ ท่านผู้ชม <coughs> ไม่ได้โม้นะฮะกินจริง ไม่ได้ส่งนานนะ กินดึกมาก นะฮะ กบยางจุงเบยนะฮะ ของดีบอกต่อนะฮะ ราคามิตรภาพนะฮะ100 บาทเท่านั้นเอง ร้านค้าร้านขายอุปกรณ์ตกปลามีราคาส่งให้นะฮะ ฝากไปด้วยนะฮะ อ๋อ รุ่นสุดตีนหมีเนี่ย อนุญาตปลดปากปลาก่อนนะฮะ